สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับอำเภอศีขรภูมิ ซึ่งเป็นอำเภอที่มีโบราณสถาน นั่นก็คือปราสาทศีขรภูมิ วันนี้ดิฉันจะมาเล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของอำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์กันค่ะ ศีขรภูมิเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ โดยเป็นหนึ่งในสามอำเภอของจังหวัดที่มีรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือผ่าน และมีสถานีรถไฟศีขรภูมิ เป็นสถานีรถไฟประจำอำเภอ ซึ่งรถไฟทุกขบวนหยุดรับและส่งผู้โดยสารที่สถานีนี้ อำเภอศีขรภูมิเริ่มก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย โดยมีหลวงชัยสุริยง เป็นเจ้าเมืองศีขรภูมิคนแรก ภูมิตั้งอยู่ข้างวัดบ้านปราสาท ตำบลระแงง อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ปราสาทศีขรภูมิมีลักษณะเป็นปรางค์หมู่ห้าองค์ เป็นปราสาทก่ออิฐไม่ก่อปูน ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกัน โดยตัวฐานก่อด้วยศิลาแลงกว้าง ยี่สิบห้า เมตร ยาว ยี่สิบหก เมตร และสูง หนึ่งจุดห้า เมตร บริเวณเสากรอบประตูสลักเป็นรูปนางอัปสรถือดอกบัวและทวารบาลยืนกุมกระบอง ซึ่งนางอัปสราที่ปราสาทศีขรภูมิมีลักษณะคล้ายกับนางอัปสราที่ปราสาทนครวัดประเทศกัมพูชา ทับหลังเป็นภาพพระศิวะนาฏราชสิบกร ทรงฟ้อนรำอยู่เหนือเกียรติมุข ศิลปกรรม สันนิษฐานว่าสร้างราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด เป็นศาสนสถานในลัทธิไศวนิกาย และในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง มีการบูรณะเพิ่มเติมที่องค์ปราสาทแถวหลังฝั่งทิศใต้ เป็นแบบศิลปะลานช้าง และยังมีจารึกอักษรธรรมปรากฏอยู่ ณ ปราสาทหลังนี้ด้วย มีคูคลองน้ำขนาดกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร ล้อมรอบสามด้าน และเว้นไว้ทางทิศตะวันออกเพื่อไว้เป็นทางเข้า และจุดสุดท้ายนี้คือ จุดที่ไว้ยอดของปราสาท ซึ่งเรียงรายไว้อยู่ด้านทางทิศตะวันออกของปราสาทค่ะ โดยการนำเสนอข้อมูลในครั้งนี้ได้สอดคล้องกับรายวิชาสังคมศึกษาหมวดประวัติศาสตร์ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชนทิชาไหมทอง นักศึกษาสาขาวิชาสังคมศึกษา หลักสูตรครุ ศาสตรมหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะ